สวัสดีครับผมผมธงชัยนะครับจาก Siamallsystem นะครับ ทำคลิปนะครับเรื่องตู้ กล้องวงจรปิดที่เป็นแบบ Smart IoT นะครับแจ้งเตือนต่างๆได้พวกนี้ครับ Monitor ระบบได้ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนที่สามนะครับก็คือเป็นการ ใช้งานบนหน้าเว็บนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปลงแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ให้ดูก่อนว่าในตู้ตอนนี้มันมีอะไรแจ้งเตือนมาบ้างนะครับนั้นตอนนี้ผมจะเปิดตู้ให้ดูครับ เนี่ยพอเปิดตู้ขึ้นมานะครับ ใน Line ก็จะแจ้งเตือนนะครับว่านี่ตู้ CCTV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประตูเปิดนะครับโอเคอันนี้คือเป็นการแจ้งเตือนบนหน้า Line นะฮะทีนี้ eWeLink เนี่ยเขาก็จะทำ หน้าเว็บขึ้นมานะครับเพื่อให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ก็ให้ดูที่บนหน้าเว็บนะครับ เรามาดูแบบแรกก่อนนะครับ จะเห็นครับว่าหน้าเว็บแบบนี้นะครับ ลองดูที่สัญลักษณ์เว็บบนนี้ไหมฮะมันเป็นรูปตัว eWeLink Web เนี่ยนะครับเป็นตัวสีส้มๆฟ้าๆเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นหน้าหลักของ เจ้าของ Account คนที่เป็นคน add อุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ที่ใช้ Account ในการ add อุปกรณ์ต่างๆตั้งค่าต่างๆนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ชิ้นเนี่ยนะครับมีตัวมิเตอร์วัดไฟเนี่ยนะครับ ประตูตู้นะครับ ก็จะแจ้งสถานะ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดประตูเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ย้ายมานี่ก่อนนะครับ ผมจะเปิดประตูนะครับ เปิดแล้ว เห็นไหมครับสถานะประตูตู้เนี่ย Channel หนึ่งนะครับจากสีเทาเป็นสีฟ้านะครับแจ้งประตูเปิดได้อันนี้คือเป็นการ Monitor บนหน้าเว็บ ครับ มีพัดลมนะครับจะแจ้งเตือนขึ้นมาตอนที่เราสั่งงานมันนะครับหรือว่ามันตั้งค่าให้มันทำเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีส่วนของเมนูอุปกรณ์วัดอุณหภูมิครับแจ้งความชื้นสัมผัสได้อุณหภูมิร้อนเย็นได้นะครับหรือว่าตั้งโหมดให้มันทำงานแจ้งเตือนเมื่อตอนที่อุณหภูมิถึงจุดที่เราสั่งงานก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าเว็บหลัก ของคนที่เป็นเจ้าของระบบเป็นคนแอดระบบนะครับต่อไปครับเป็นหน้า เว็บของคนที่รับการแชร์ไปนะครับจะเป็นอีกชื่อหนึ่งเห็นไหมครับเป็น สัญลักษณ์ตัว E แล้วก็เป็นพื้นหลังสีฟ้านี่นะครับ eWeLink Web นะครับ ผมใช้ Account อีกอันนึงนะครับผมเป็นตัวรับการแชร์มาจาก Account หลักนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปตัวแชร์นี่เห็นไหมครับ ก็จะแจ้งสถานะได้เหมือนกันนะครับ ผมจะทดสอบ ก็จะมีอุปกรณ์ตาม ไซต์งานที่แชร์มาครับมีตัวควบคุมไฟฟ้านะครับประตูตู้พัดลมแล้วก็ เครื่องวัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ ผมจะทดสอบการเปิดประตูครับ จะให้ดูว่า บนหน้าที่รับการแชร์มาเนี่ยก็จะได้รับสถานะการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับสังเกตตรงประตูตู้นะครับ เปิดประตูตู้ เห็นไหมครับ ก็ขึ้น on เหมือนกันนะครับ เป็นการดูบนเว็บนะครับ ไม่ได้มีเป็น push alarm อะไรขึ้นมานะครับต่อไปนะครับ อีกอันนึงครับผม เป็น eWeLink CAST ครับ นี่ครับ CAST ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ หน้าเว็บนี้นะครับ เหมาะสำหรับให้ End user เป็นคนดูนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น interface ที่ดูง่ายแบบนี้เห็นไหมครับ ดูสวยๆนะครับ ดูไม่ค่อยวุ่นวายอะไรมาก เป็นแค่การ Monitor อย่างเดียวนะครับ ว่าตอนนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ และทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ เช่น ปุ่มนี้ครับ ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีหมายเลขตู้ขึ้นมานะครับ ตู้ Cabinet CCTV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ สถานะ on นะครับ ก็คือเปิดไฟเข้าตู้นะครับ มีการแจ้ง การใช้ไฟฟ้ารายชั่วโมง แล้วก็รายวันขึ้นมาเนี่ยครับ เป็นแล้วก็สรุปเป็นยอดรายเดือนก็ได้นะครับ อันนี้คือในแต่ละวันนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เป็นกราฟขึ้นมาเนี่ยนะครับ แจ้งปริมาณการใช้งานไฟฟ้าได้นะครับ เป็นหน่วยกิโลวัตต์นี่ครับ ถัดมาข้างล่างครับ เป็น หน้าแดชบอร์ดนะครับ ซึ่งแจ้งอุณหภูมินะครับ เป็นรายวันแล้วก็รายเดือนได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมี ทางขวามือนี่ครับ เป็นไอคอนวัดอุณหภูมิกับไอคอนวัดความชื้น นี่ครับ ก็จะมีกราฟขึ้นมาเห็นไหมครับ วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสขึ้นมาได้นะครับ ถัดมาตรงนี้คือปฏิทินนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ ปรับแต่งได้นะครับ เอาออกเอาเข้าได้นะครับ หรือว่าจะจับตำแหน่งย้ายตรงไหนก็ได้นะครับ เราต้องทำการตั้งค่าให้ก่อนแล้วค่อยแชร์ให้กับ End user มาดูนะครับ โอเค ผมจะลองเปิดประตูตู้ให้ดูนะครับ แล้วดูว่าสถานะประตูมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เปิดครับ เห็นไหมครับ ตรงไอคอนประตูตู้เนี่ยจะเป็นสีฟ้าขึ้นมาเข้มๆขึ้นมานะครับ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยมีการเปิดประตูตู้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าแดชบอร์ดที่ interface กับ End user ง่ายๆนะครับ หมดแล้วครับผมนี่คือเป็นการใช้งานผ่านหน้าเว็บนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเอ่อ ทดสอบฟังก์ชันอุณหภูมิให้ดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเปิดตู้ทิ้งไว้นะครับ แล้วผมก็จะทำการเพิ่มอุณหภูมิในตู้ให้สูงขึ้นนะครับ จะเริ่มเป่าแล้วนะครับผมเตรียมเครื่องเป่าลมร้อนมาแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมก็เป่า ลมร้อนเข้าไปในตู้นะครับ สังเกตอุณหภูมินะครับนี่ผมเป่าไปแล้วนะครับผมย่อหน้าต่างมาทางนี้นะครับกำลังเป่าให้อยู่นะครับ อุณหภูมิในตู้ก็สูงขึ้นเห็นไหมครับ ประตูตู้ก็แจ้งสถานะเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนอุณหภูมิสูงนะครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้พัดลมทำงานนะครับ ทำงานนะครับแล้วก็ สถานะบนหน้าแดชบอร์ดก็จะแจ้งขึ้นมาเห็นไหมครับพัดลมทำงานอุณหภูมิ สี่สิบสอง องศานะครับความชื้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คือเป็นหน้าแดชบอร์ด เราไปดูกำลังไฟฟ้าได้เห็นไหมครับวันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ peak ขึ้นมาแล้วนะครับก่อนและหลังการใช้งานพัดลมเนี่ยก็จะได้ค่าไฟฟ้าที่ต่างกันนะครับไปดูบนหน้า eWeLink Web ของเจ้าของโปรเจกต์ครับ นี่ครับ อุณหภูมิก็ขึ้นขึ้นมาเห็นไหมครับ สี่สิบสามจุดเก้า องศานะครับประตูตู้เปิดพัดลมทำงานครับ บนหน้าอุปกรณ์ของคนที่รับการแชร์มาเนี่ยนะครับพัดลมเปิดประตูตู้เปิดอุณหภูมิ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยครับมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยครับแบบนี้คือผมโชว์การทำงานผ่านหน้าเว็บบน Windows นะครับเราไปดูอีกแบบนึงนะครับผม
นอกจากที่เราจะใช้งานผ่านหน้า web site ผ่านเครื่องคอมผ่าน Windows แล้วนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้งานผ่าน Box Android ได้นะครับนี่ครับบนหน้าจอก็จะมีการ แจ้งรายงานผลเหมือนกันเนี่ยนะครับ มีการเปิดไฟฟ้าอยู่นะครับ อุณหภูมิ มีการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับผมก็เปิดให้ดูสถิติ สถิติรายวันเห็นไหมครับประตูตู้เปิดอยู่นะครับพัดลมเปิดอุณหภูมิภายในตู้ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็จะมีกราฟความ กราฟความชื้นอุณหภูมิให้เราดูได้นี่นะครับ นี่นะครับเป็นการใช้งานผ่านกล่อง Android นะครับตัวนี้ประตู ตู้ทำงานอยู่นะครับพัดลมทำงานนะครับ โอเค ก็คือให้ดูว่าเราสามารถที่จะใช้งานทั้งบนหน้าเครื่องคอมนะครับแล้วก็ใช้เป็นกล่อง Android Box ได้นะครับกรณีที่เราจะไปติดตั้งเป็นแดชบอร์ดโชว์ไว้นะครับไม่ต้องการให้ใครมากดอะไรมากก็ให้เปิดหน้าเว็บค้างไว้แบบนี้นะครับผมโอเคก็เป็นการประยุกต์ใช้งานในตอนที่สามของตู้ Smart IoT นะครับ เน้นการ Monitor ครับผมทั้งผ่าน หน้า Windows และผ่านกล่อง Android Box ครับผม เรียบร้อยครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ